สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้กับพ่อกับสาวเข่งคือเก่าเนาะพี่น้องทางซ่องเข่งล่าสาวลาวเด้อ มื้อนี้เนาะสาวเข่งก็อยู่บ้านพี่น้องบ่ได้ออกไห้ออกนาเนาะสาวเข่งกะสิมาเฮ็ดน้ำแจ่วข้าวปุ้นเนาะพี่น้องให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะว่าวิธีเฮ็ดของสาวเข่งนี่เป็นจังใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง กะ สาวเข่งก็ยังบ่ทันได้นึ่งข้าวดอกพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงปลายเนาะสิเข้าห้าโมงเนาะพี่น้องสาวเข่งกะสิเฮ็ดน้ำแจ่วข้าวปุ้นแล้วจังสิอุ่นข้าวกินเนาะพี่น้องอยู่กินกับอัน กินกับยายและกับน้องซ้ายเนาะเพราะว่าแม่เสาเข่งพ่อเสาเข่งแล้วก็อีกน้องอีกสองคนเพิ่นอยู่นาเนาะพี่น้องข้าวปุ้นกะ ป้าเอามาให้เนาะป้าเพิ่นไปตลาดแล้วเพิ่นซื้อมาให้โลนึงเนาะพี่น้องเพิ่นบอกว่า อันเฮ็ดแจ่วเอาเองเด้อเพิ่นนอนนาเนาะพี่น้องเพิ่นก็ไปเมื่อนาเนาะเพิ่นเอาข้าวปุ้นมาให้แล้วก็ไปเมื่อนาเนาะเสาเข่งก็เลยสิมาเฮ็ดน้ำแจ่วเองเนาะแต่ว่าข้าวปุ้นป้าซื้อมาให้เนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเฮากะ ไปเบิ่งไปส้มนำกันเลยเด้อพี่น้องสูตรเสาเข่งว่าเฮ็ดจังใดเนาะตอนนี้เนาะพี่น้องเสาเข่งก็ได้ต้มน้ำมาเลยเนาะเสาเข่งก็สิเอาน้ำตาลลงเลยเด้อพี่น้อง เอาสีส้มๆหวานๆเนาะใส่หลายเติบเด้อพี่น้อง แล้วแต่ผู้มักเนาะนี่ โอ้น้ำตาลก็มีหมดเนาะนี่เข้าตู้เย็นยังมีหมดเลย เอาก็สิต้มน้ำตาลให้มันเปื่อยเนาะพี่น้องแล้วเสาเข่งก็สิมาตำหมักถั่วดินกันเลยเด้อพี่น้องบัดนี้เนาะ ตอนนี้เนาะพี่น้องเสาเข่งก็สิมาตำหมักพริกกับหมักถั่วดินเลยเนาะพี่น้อง นี่เสาเข่งไปซื้อหมักถั่วดินมาเนาะในเฮือนเสาคนพี่น้องธงละพันกีบเนาะเสาเข่งก็ซื้อห้าธงพี่น้องเดี๋ยวเสาเข่งก็สิมาตำใส่กันกับหมักพริกเนาะ เฮ็ดเป็นแจ่วถั่วดินแจ่วหวานๆพี่น้องเอ้ย ตำกันเลยเนาะพี่น้อง โคกน้อยเนาะพี่น้องตำใส่โคกน้อยปากแหว่งเนาะ ตัวนี้เราก็สิตำให้มันหมุนจักหน่อยเนาะพี่น้องอีกสามถุงเราจังสิตำแบบบ่ให้มันหมุนคักปานใดเนาะ ตัวนี้เราสิตำให้มันหมุนเลยพี่น้องเพื่อน้ำมันเข้มข้นเนาะ ต่อไปเนาะพี่น้องเราก็สิเอามาใส่อีกสามถุงเนาะ หม้อที่เสาเข่งต้มน้ำตาลเสาเข่งกับปรุงแล้วเนาะพี่น้องเพราะน้ำตาลเปื่อยแล้วเนาะ แล้วแต่สูตรไผสูตรมันเด้อพี่น้อง อันนี้ก็แปลว่าเสาเข่งเคยเฮ็ดแบบนี้เนาะเข่งก็สิใส่ ใส่เกลือเป็นนัวเอานี่แหละเนาะพี่น้อง เราก็มาตำต่อไปอีกบัดนี้ นี่ก็สิเป็นน้ำตาลที่เสาเข่งต้มเนาะ หมักถั่วดินลายอะไรพี่น้อง เข้มข้นขนาดอะไรมันนี่ ตำตำตำนะพี่น้อง นี่เนาะพี่น้องเสาเข่งก็ได้ตำแล้วเลยเด้อพี่น้องนี่ เสาเข่งก็สิถอกลงหม้อเลยเนาะบัดนี้ เด้อพี่น้อง เข้มข้นขนาดเนาะนี่ ต่อไปเนาะเสาเข่งก็สิมาใส่เป็นนัวกันเลยเด้อพี่น้องบัดนี้ ใส่เป็นนัวลงไปเลยเนาะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายจ้า ต่อไปก็สิเป็นเกลือเนาะ เกลือใส่ประมาณนี้เนาะพี่น้องอย่ามันเค็มเนาะ ต่อไปก็สิเป็นหมักนาวเด้อพี่น้องบัดนี้เนาะ น้ำมันถั่วดินเนาะเสาเข่งต้มน้ำตาลบดนเนาะพี่น้องน้ำมันบ่ได้เหนียวเนาะ ต่อไปเนาะพี่น้องเสาเข่งสิมาใส่หมักนาวเนาะ บีบลงไปเลยจ้า ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้อง หมักนาวหน่วยหนึ่งเนาะ เราก็สิซีมเบิ่งซะก่อนเนาะพี่น้องถ้าว่ามันสมๆหวานๆแล้วเราก็สิหยุดเนาะถ้าว่ายัง หวานอยู่เราก็สิใส่มะนาวเพิ่มอีกเนาะ ซีมเบิ่งก่อนพี่น้อง ยังบ่สุกเนาะใส่อีกพี่น้องหน่อยหนึ่ง บ่มีน้ำปลาเนาะพี่น้องบ่อยากปานใดเนาะบ่อยากแซ่บปานใด ถ้ามีน้ำปลานี่คักเลย นี่พี่น้อง ซีมก่อนเด้อพี่น้องบัดนี้เนาะว่าพอดีหรือยังเนาะ สมๆหวานๆเนาะพี่น้อง ล้างผักเนาะพี่น้อง ล้างอีกน้ำที่สองเนาะ พอเนาะพี่น้องเขาก็ใส่กระโตกไปเลยแบบนี้ ต่อไปก็สิเป็นผักเสริมบัดนี้ ผักเสริมนี่เราสิเอาหน่อยเดียวเนาะพี่น้อง พอเนาะ เดี๋ยวเราก็สิล้างซองน้ำคือกันเนาะพี่น้องผักเสริมก็ได้เนาะ น้ำที่สองเลยเนาะ ต่อไปก็เสิร์ฟขึ้นกระซ้ำเลยจ้าเอ้ยเสิร์ฟขึ้นกระโตกเลยเนาะพี่น้อง นี่ผักเสริมรวมเนาะ ใส่ไว้เลยจ้า นี่พี่น้อง ผักเสาเข่งเนาะผักเสริมกับ ผักสลัดนี่แหละพี่น้องมีซองอย่างเลยเนาะ นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องสาวเข่งก็ได้เฮ็ดแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะนี่สาวเข่งก็สิกินก่อนเนาะเพราะว่าน้องซ้ายเพื่อเพิ่นมาแต่นาก็ค่ำเนาะพี่น้อง นี่ ผักสลัดผักเสริมเนาะแล้วก็พันกระปุ่นเนาะพี่น้องมื้อนั่นก็กินกับซาวไก่เนาะแต่ว่าอันนี้ป้าเพิ่นซื้อมาฝากเนาะพี่น้อง สาวเข่งก็ซื้อแต่มักถั่วดินมาเฮ็ดแจ่วเนาะ ผักกับเพิ่นฝากซื้อมาฝากพี่น้องผักกับข้าวปุ้นเนาะแต่ว่าเพิ่นออกไปมานาพี่น้องเพิ่นให้เฮ็ดแจ่วเอาเองเนาะเดี๋ยวเราก็สิมาลงมือกินกันเลยเด้อพี่น้องบัดนี้ มามาพ่อแม่พี่น้องนี่มากินอีกแล้วเนาะ มามาพี่น้องมากินนำกันเด้อ มื้อนั้นก็กินพันข้าวปุ้นมื้อนี้ก็กินอีกแล้วเนาะ น้ำแจ่วสูตรเด็ดพี่น้อง ใส่มักถั่วดินลายๆเนาะ หานิ้วเลย แซ่บหลายพี่น้อง ก็โอเคเด้อสำหรับคลิปนี้โอเคก็สิกินในพ่อแม่พี่น้องเบิ่งสำนี้เนาะพี่น้อง ก็สิจบคลิปไว้สำนี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสาวเข่งเฮ็ดคลิปหน้าต่อๆไปในเด้อพี่น้องที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเข่งล้าสาวลาวเด้อ สบายดี